ห้าอันดับเรื่องราวลูกหลานของโนบิตะในโดราเอมอนครับ อันดับห้าโดราเอมอนตอน ลูกชายของโนบิตะหนีออกจากบ้าน เมื่อวันนี้โนบิตะของเราโดนคุณพ่อบ่นยับเลยครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็ต้องหนีออกจากบ้านตามสูตรอีกแล้วครับท่าน อีกแล้วเหรอเนี่ย เอะอะไรนายก็หนีออกจากบ้านไม่อายบ้างหรือยังไง แต่ว่าทันใดนั้นลูกชายของโนบิตะอย่างโนบิสุเกะก็โผล่ขึ้นมาครับ และบอกว่าพ่อ ผมหนีออกจากบ้านมาเพราะว่าคุณพ่อน่ะขี้บ่นเอาแต่ใจตัวเอง เอ้า ลูกชายของฉันมาทำไมที่นี่วะเนี่ย แล้วนายไม่กลับไปที่บ้านนะกลับไปก่อนกับพ่อน่ะขี้บ่นถึงตายยังไงก็ไม่ยอมกลับแย่แล้วงานนี้โนบิสุเกะมาอยู่ที่บ้านแบบนี้ก็แย่นะสิครับ คือตามโนบิตะทุกที่จนได้เจอกับชิซุกะครับแหมอันนี้คุณแม่เองเหรอเนี่ย ตอนเด็กก็น่ารักดีนะ แต่ว่าตอนโตเนี่ยเหมือนคุณย่าแก่ๆคนหนึ่งแหมทำให้ชิซุกะงอนเลยครับ หลังจากนั้นจันก็ชวนโนบิตะไปเล่นเบสบอล และกะว่าจะทำร้ายร่างกายโนบิตะครับ จนโนบิสุเกะต้องหันมาห้ามปรามเอาไว้ทำให้จันรู้สึกถูกใจจึงพาไปเล่นเบสบอลด้วยกันครับ หลังจากนั้นโนบิตะกับโดราเอมอน อยากจะรู้ความจริงให้ได้ว่าในโลกอนาคตนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมา จึงไปหาโนบิตะตอนโตซึ่งตอนนั้นโนบิตะก็บอกว่าฉันเนี่ยเข้าใจแล้วล่ะ ความเป็นผู้ใหญ่ตอนเด็กเราก็พูดได้หมดแหละต้องใจดีกับลูกๆ แต่บางครั้งก็ต้องมีดุกันบ้าง จะได้สำนึกตัวเองซะบ้าง เพราะฉะนั้นฉันจึงเป็นฉันยังไงล่ะแหมแบบนี้โนบิตะต้องทำการพาโนบิสุเกะกลับโลกอนาคตให้ได้ แต่ว่าโนบิสุเกะเขาดื้อสิครับ งานนี้โดราเอมอนจึงพาลูกชายของโนบิสุเกะมาบ่นบ้างครับ นี่พ่อชอบบ่นเอาแต่ใจ ผมจึงหนีออกจากบ้านแล้วเนี่ย เอาสรุปว่าหนีออกจากบ้านกันหมดเลยเหรอเนี่ย <laughs> อันดับสี่โดราเอมอนตอนอยู่คนเดียวในโลกอนาคต เมื่อเหล่าเพื่อนของโนบิตะเขาไปเที่ยวกันหมดเลยครับแหมปิดเทอมภาคฤดูร้อน ก็ต้องไปเที่ยวสิครับ ถึงจะสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ซึ่งโดราเอมอนอยู่ดีก็รีบร้อนแปลกๆ เหมือนกลัวอะไรบางอย่าง หรือว่าโลกอนาคตในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง นั้น เกิดภัยพิบัติก็เป็นได้ ไม่ได้การแล้วเราต้องไปช่วยโดยการไปที่บ้านของเซวาชิ เมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เลยครับ เมื่อไปถึงก็เป็นแบบที่โนบิตะว่าเลยครับ ไม่มีใครอยู่เลยโลกร้างมากก่อนอื่นต้องเปลี่ยนชุดให้มันเข้ากับยุคสมัยเสียก่อน กินอาหารแต่ว่าไม่มีคนอยู่จริงๆเหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ยบ้าไปแล้ว หรือว่าพวกเอเลี่ยนพวกนั้นเหรอ เมื่อโนบิตะได้เจอกับเอเลี่ยนมากมาย นี่น่าจะเป็นสาเหตุแน่นอนเลย ที่ทำให้โลกอนาคตศตวรรษที่ ยี่สิบสอง นั้น เป็นอย่างนี้ไม่ได้การแล้วเราต้องช่วยให้ได้ แต่ว่าเราไม่มีอาวุธไปสู้เลย ทันใดนั้นหลานชายของโนบิตะเองก็โผล่ขึ้นมา และบอกว่าโลกเนี้ยปูมันย่อยยับหมดแล้ว ผู้คนต่างโดนเจ้าพวกนี้เล่นงาน เหลือแค่หลานคนเดียวครับปู่ อะไรกันเนี่ยมีทางเดียวคุณปู่คือเราต้องสู้สู้จนเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายอะไรกันเนี่ยมาลองดูโนบิตะกับเซวชิก็สามารถผ่านด่านเอ้ยปราบเจ้าพวกนี้มาได้ครับแต่ว่ากลับไปเจอกับจานบินลำใหญ่ครับยิงลงมาทำให้เซวชิตายห่าเลย <laughs> อะไรกันเนี่ยร้านฉันไม่เอายังไม่ตายเลยเนี่ยและเพื่อนๆของเซวชิก็โผล่ขึ้นมาและบอกว่ายังเล่นเกมนี้อีกเหรอน่าเบื่อจะตายฉันเนี่ยไปเที่ยวรอบจักรวาลมาแหมภาพนี้มันคุ้นๆนะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนที่ผ่านมามันคือเกมเหรอวะเนี่ยงงไปหมดแล้วซึ่งโดราเอมอนที่รีบร้อนไม่ใช่อะไรครับเพราะว่าต้องไปซ่อมดูแลระบบที่ศูนย์บริการครับอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองอันดับสามโดราเอมอนตอนวันหยุดฤดูร้อนในศตวรรษที่ยี่สิบสองเมื่อโดราเอมอนต้องไปพักผ่อนบ้างครับเพราะว่าเหนื่อยกับการดูแลโนบิตะมานานแสนนานงานนี้โดเรมี่ต้องเป็นคนชวนนะแต่ก็มี big surprise ครับเพราะว่าโดเรมี่นั้นกับนัดเพื่อนมา <laughs> แหมอุตส่าห์นัดเราไว้แท้ๆเลยทำไมทำกันแบบนี้ล่ะซึ่งตอนนั้นเซวชิกำลังทำหุ่นยนต์นี่ครับคือการบ้านปิดเทอมหน้าร้อนของเซวชินั่นเองแต่ว่าอยู่ดีๆแจนก็วิดีโอคอลมาไม่ใช่ฉันคือจัมโบ้หุ่นยนต์ของฉันเสร็จแล้วส่วนของแกเสร็จหรือยังเซวชิเราต้องมาดวลกันแต่ว่าอันนี้ไม่เรียกว่าการบ้านปิดเทอมหน้าร้อนหรอกครับมันมาเล่นกันเฉยๆงานนี้โดราเอมอนต้องช่วยเซวชิให้ได้เลยแต่เหมือนจะช่วยแต่ว่ายังก่อนอาจจะเป็นภาระซะมากกว่าไม่ว่าจะช่วยสักกี่ครั้งพี่ม่อนก็ทำพลาดจนเซวชิเริ่มชักรำคาญแล้วนะครับบอกว่าฉันจะทำคนเดียวไงนายไม่ต้องมายุ่งเสร็จแล้วล่ะครับนี่คือหุ่นยนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ฉันเคยทำมาเลยนะคราวนี้ก็ต้องไปดวลกับจัมโบ้ซะแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วสู้มันเฮ้ยจ้าเฮ้ย แต่ว่าหุ่นยนต์ของจัมโบ้นั้นเหนือกว่าเซวชิหลายขุมเลยครับทำให้โดราเอมอนต้องช่วยซะแล้วโดยการปานี่ไปเลยทำให้หุ่นยนต์ของพี่แกเปลี่ยนไปครับไอ้หยานี่มันระเบิดคนบ้านี่นาแหมโดราเอมอนอีกแล้วเหรอเนี่ยกลับไปได้แล้วโดราเอมอนแกอยู่ที่นี่ก็ไร้ประโยชน์แหมด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจครับจึงกลับมาหาโนบิตะมีเพียงแค่โนบิตะเนี่ยแหละครับที่เห็นคุณค่าของพี่มอนอันดับที่สองโดราเอมอนตอนโดราเอมอนป่วยหนักเมื่อโนบิตะขึ้นไปหาโดราเอมอนแต่กลับเจอโดราเอมอนที่เป็นสภาพแบบนี้ครับอะไรกันเนี่ยซึ่งโดราเอมอนบอกว่าเขาป่วยครับแต่ว่าเขายัง control มันได้ทันใดนั้นโดเรมี่ก็โผล่ขึ้นมาและบอกให้พี่ไปหาหมอได้แล้วอย่าดื้อแต่ว่าโดราเอมอนเขาดื้อสิครับและเผ่นหนีออกจากบ้านไป งานเข้าเลยครับถ้าเกิดไม่รีบไปรักษาโดราเอมอนอาจจะพังจริงก็ได้งานนี้ต้องออกไปตามหาซะแล้วซึ่งโดราเอมอนแกไม่ไปหาหมอก็เพราะว่าเป็นห่วงโนบิตะมากกลัวว่าถ้าโนบิตะอยู่คนเดียวไม่ได้ถ้าเกิดขาดโดราเอมอนไปแต่ว่าโนบิตะก็โผล่ขึ้นมาและบอกว่าให้โดราเอมอนไปหาหมอซะฉันอยู่คนเดียวได้แต่ว่าอาการมันมาแล้วครับอะไรกันเนี่ยโดราเอมอนจะพังจริงๆแล้วงานนี้โนบิตะต้องไปรีสวิตช์ที่อยู่ในตัวโดราเอมอนซะแล้วครับโดยการใช้ไฟฉายย่อส่วนแต่ว่าข้างในนั้นมีอุปสรรคมากมายเลยครับทำให้โนบิตะนี่เกือบแย่แต่ว่าด้วยความร่วมมือของมินิโดราจึงทำให้สามารถรีเซ็ตเครื่องไปได้สำเร็จครับทำให้โดราเอมอนกลับมาใช้งานได้ระยะหนึ่งเท่านั้นครับคราวนี้โดราเอมอนห้ามดื้อและไปหาหมอซะซึ่งโนบิตะจะทำการบ้านด้วยตัวเองยืนด้วยลำแข้งของตัวเองเพื่อรอโดราเอมอนกลับมาซึ่งถือว่าเป็นฉากซึ้งเอามากๆเลยครับวันถัดมาโดราเอมอนได้ไปหาหมอและก็สามารถรักษาอาการได้สำเร็จโดยอาทิตย์หน้าก็จะถึงวันเกิดโดราเอมอนแล้วคุณหมอจึงให้โดราเอมอนไปงานเลี้ยงรุ่นที่โรงเรียนบ้างสิซึ่งโดราเอมอนเองก็คิดถึงเพื่อนเหมือนกันครับแต่ว่าภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา อันดับหนึ่งโดราเอมอนตอนโดราเอมอนเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งสัปดาห์ต่อมาโดราเอมอนไปงานเลี้ยงรุ่นแต่ว่า <laughs> นี่มันพาวมอนใช่หรือเปล่าวะไม่ได้เจอกันตั้งนานนะแม่จำกันได้ซึ่งพาวามอนเองก็จำโดราเอมอนได้อยู่ครับเพราะว่าโดราเอมอนนั้นเป็นนักเรียนที่เรียนกากที่สุดในชั้นเรียน <laughs> อ้าวทำไมพูดมาหมาแบบนี้ล่ะงานนี้ต้องมาวัดกันสักตั้งหน่อยละกันโดยการช่วยเด็กที่ทำลูกโป่งหลุดมือและก็เป็นพาวามอนครับที่สามารถเอาลูกโป่งนั้นคืนเด็กคนนั้นไปได้ทางฝั่งของโดราเอมอนหยิบของมาเต็มเลยแต่ก็ใช้งานไม่ได้สักอย่างโดนพาวามอนนั้นดูถูกอีกแล้วและก็ขับรถจากไปกูแค้นเหลือเกิน <laughs> ทำให้โดราเอมอนเศร้าเลยครับว่าตัวเองนั้นไม่เหมือนกับหุ่นยนต์ตัวอื่นช่วยใครไม่ได้ชีวิตมันเศร้าแต่ว่าทันใดนั้นโดราเอมอนก็ถูกหุ่นยนต์ปูรอบทำร้ายโดราเอมอนพยายามต่อสู้แต่ว่า <laughs> คนคนนั้นแย่แล้วโดราเอมอนวาดอะไรบางอย่างแล้วก็ โดนเก็บไปแล้วครับแล้วไอ้คนบังคับมันคือใครกันวะเนี่ยตัดภาพไปที่ฝั่งของโนบิตะครับที่เก็บเงินเพื่อซื้อโดราเอกิมาเป็นของขวัญโดราเอมอนแต่ว่า <laughs> อะไรกันเนี่ยโดเรมี่กับเซวาชิโผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่าโดราเอมอนหายไปอาจจะถูกแก๊งลักพาตัวไปก็ได้งานนี้พวกเพื่อนๆต้องไปศตวรรษที่ ยี่สิบสอง เพื่อตามหาโดราเอมอนแล้วนะครับโดยการถามเบาะแสจากพาวามอนและโดรานิโกะแต่ก็ไม่ได้เรื่องเลยครับเอ้า ยนี่มันปืนของโดราเอมอนนี่นะแปลว่าโดราเอมอนถูกลักพาตัวไปจากตรงนี้แน่นอนจึงใช้ทีวีกาลเวลาดูอ่อนนี่ไงโดราเอมอนอาจจะถูกลักพาตัวไปจริงๆก็ได้น่าสงสัยมากซึ่งพวกแจ๊ดเองก็เจอกับพวกโจรแล้วนะครับและก็โดนจับไปแล้วโนบิตะและโดเรมี่ก็มาถึงก็ถูกจับเหมือนกันเหลือแค่ชิซุกะกับเซวาชิที่กำลังยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่แต่ว่า <laughs> ตำรวจมาแล้วรอดตายแล้วเราก็เพราะว่าพาวามอนนั้นติดเครื่องติดตามไว้กับโนบิตะจึงสามารถระบุตำแหน่งพวกโจรได้ครับซึ่งก็เห็นหุ่นยนต์มากมายที่พวกโจรจับครับแต่กลับไม่มีโดราเอมอนเลยอะไรกันเนี่ยและโดราเอมอนเขาหายไปไหนและถ้าจากตัวอักษรที่โดราเอมอนกำลังบอกใบ้ <laughs> นี่มัน เอ็ม เอส หรือว่าโรงงานผลิตหุ่นยนต์นี่นาก็แปลว่าโดราเอมอนถูกส่งไปที่โรงงานผลิตหุ่นยนต์และน่าจะถูกล้างสมองแน่งานเข้าแล้วนะครับถ้าโดราเอมอนถูกล้างสมองก็จำใครไม่ได้และก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่แบบนี้โนบิตะไม่ยอมแน่นอนโดยการบุกไปที่โรงงานซึ่งโรงงานมีระบบรักษาความปลอดภัยหลายชั้นเหลือเกินครับกว่าจะเข้าถึงเหลือแค่โนบิตะคนเดียวและผู้จัดการกำลังจะกดสวิตช์ล้างสมองแต่ว่ายังก่อนเห็นเสียงโนบิตะอยู่ด้านนอกจึงเปิดให้โนบิตะมาล่ำลากับโดราเอมอนครั้งสุดท้ายซึ่งโนบิตะบอกว่าแบบนี้เหรอที่โดราเอมอนต้องการน่ะและฉันจะบอกคุณพ่อคุณแม่ยังไงซึ่งโดราเอมอนเองก็บอกว่าแบบนี้ดีแล้วฉันจะกลายเป็นหุ่นยนต์เหมือนกับตัวอื่นได้สักทีนึงโนบิตะลาก่อนลาก่อนด้วยความเศร้าของโนบิตะจึงออกไปร้องไห้ด้านนอกผู้จัดการจะกดผู้จัดการโรงงานจะกดสวิตช์แล้วแต่ว่ายังก่อน ไม่เอาดีกว่าทำแบบนี้มันทำร้ายจิตใจเด็กมากเกินไปสิ่งสำคัญของหุ่นยนต์เลี้ยงเด็กก็คือเด็ก ถึงหุ่นยนต์จะดีหรือไม่ดีขอเป็นเพื่อนกับเด็กคนนั้นได้ก็พอแล้วจึงปล่อยให้โดราเอมอนไปหาโนบิตะทำให้โนบิตะดีใจมากเลยครับพอกลับไปที่บ้านโนบิตะก็มอบของขวัญวันเกิดให้กับโดราเอมอนซึ่งนั่นคือโดรายากิที่โนบิตะเก็บตังค์ซื้อครับซึ่งทำให้โดราเอมอนซึ้งน้ำตาไหลพากๆแต่ว่า <laughs> ยังไม่ทำการบ้านเลยแย่แล้วบ้าไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ อาจช่วยกดหน่อยแล้วกันครับ